สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster cast เกม Friday Night Funkin' อีกเช่นเคยผมนะวันนี้จะมาเล่น mod Zardy นะครับผมนะอีกหนึ่ง mod ที่หลายท่านอยากให้ผมเล่นมานานมากแล้วผมนะวันนี้ก็ได้เลิกสักทีเราจะมาลองดวลกันนะผมนะ mod นี้จะเป็นยังไงผมไม่รู้มาก่อนนะมันจะมีอะไรที่รอผมอยู่ผมรู้อย่างหนึ่ง แม่งน่าจะยาก เพราะว่าหลายคนนี่ขอกันมาเหลือเกิน และที่ขอกันมาส่วนใหญ่มีแต่ยากๆทั้งนั้น นะ <laughs> เตรียมใจไว้เลยว่าต้องยากแน่ๆแต่ก็โอเคมาโอ้มีแค่2 choice แล้ว Foolhardy โอเคมาฮะ Hardy Zardy ทำไมนี่เขียนว่า Foolhardy เออช่างเหอะ <laughs> Hardy นี่อะไรเจฟฮาร์ดี้ เล่นมุกคนจะ get ไหมเนี่ย <laughs> อ้าวเฮ้ย ง้อเฮ้ยฉากสวยนะดูดิว้านี่ feel ข้าวโพด แล้วก็นี่ตัวอะไรคล้ายๆกับตัวฮาโลวีน หัวฟักทองแจ็คโอแต่ว่าใส่หมวกแม่มดอะไรแบบนี้ น้อยในหนูนี่แล้วก็ไอเครื่องเล่นเสียงนั่น แกน่าจะรู้ตัวนะว่ามันอันตรายถ้าเกิดว่าเดินไปเดินมาในที่มืดเนี่ยฮะ แต่ถ้าเกิดนายต้องการการแสดงงั้นฉันก็จะแสดงให้ดู ก็โดนกันเลยนะมาว้า หุ่นไล่กาหรืออะไรคล้ายๆหุ่นไล่กาผสมกับ Jack O'Lantern ไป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  จ้วไปผมเพิ่งจะคิดอะไรได้เดี๋ยวผมจะบอกอีกที เพิ่งจะนึกได้ตอนกดเข้ามาตอนแรกนึกไม่ได้ ชิบหายแล้ว ถ้าสิ่งที่ผมคิดเป็นจริงมันจะแย่มากโอ้บอยยากด้วยเคเอาแล้วมึง สิ่งที่ผมนึกได้คือ มันไม่มีให้เลือกความยาก คือมันกดเข้ามาแล้วมันเข้ามาเลยแบบไม่มีให้กดเลือกความยาก มันหมายความยังไงมันหมายความว่าแม่งจะยากโคตรแล้วผมจะปรับเป็น easy ไม่ได้และผมจะผ่านไม่ได้ <laughs> กูจะผ่านได้เหรอวะและดูจากเมื่อกี้แม่งก็ยากด้วยเคยแม่งไม่มีปรับ easy มีแต่ hard อย่างเดียว แล้วก็มีบอกเพลงอาจจะมีแค่เพลงเดียวก็ได้อาจจะมีแค่เพลงเดียวแต่ว่าโคตรยากแบบว่าเล่นไม่ผ่านเลยแบบนี้ อ้ายเวรกรรมโอเคมาผมจะพยายามแล้วกัน พยายามให้ทำได้ นี่พอไหว ต้องเอาตรงที่พอไหวไปเยอะ โอ้ ทำไมกูจะตายวะผมว่าผมกดได้เยอะอยู่นะหันมาทีกูจะตายเนี่ย เฮ้ยผมว่าผมกดได้อยู่นะ โอ้ ตอนแรกๆเมื่อกี้พอไหวแต่ผมว่านี่มันเพิ่งตอนแรกๆไง ถ้าแค่นี้ยังตายจะไปรอดถึงจบเพลงได้ยังไงวะ อันนี้พอไหวไอ้ที่ไหวเก็บ เกี่ยวให้ได้เยอะ คือพลาดนิดหน่อยแม่งคะแนนผมลดไปอย่างไวมาก ถ้าเป็น mod อื่นนี่พลาดคะแนนมันก็ไม่ลดขนาดนี้นะแต่นี่คือแบบพลาดนิดหน่อยคือคะแนนแม่งลดรัวมามึงลดรัวไปเปล่าวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> option ได้ไหม ปรับให้คะแนนมันไม่โหดกว่านี้ได้ไหม ไม่ได้เหรอไม่มีให้ปรับอะไรเลยต้องเล่นแบบนี้แหละโอ้โหคือแบบผมว่าผมพลาดนิดเดียวเองนะ คือพลาดไม่กี่ตัวแม่งลดบานเลยอะ ผมได้ไม่ค่อยจะขึ้นเกรดให้แต่พอพลาดทีแม่งลดบาน นี่มันยากมากเลยเนี่ย มันแตกต่างจาก mod อื่นๆที่เขาแบบว่าไม่ลงโทษตอนกดพลาดแรงเท่านี้ อันนี้คือแบบโหพลาดทีมลดชิบหายไว้ปวดดูดิ โอ้ลดอย่างเยอะอะคือต้องห้ามพลาดเลยอ่ะไม่งั้นลดอย่างเยอะเลยอ่ะ กูจะเล่นได้ยังไงวะ มันจะเป็นไปได้เหรอท่าน มันอาจจะเป็นไปได้สำหรับบางคนแต่จะไม่ใช่สำหรับผมวะ คือบางทีถ้ามันยากเกินมันก็เล่นไม่ได้จริงๆนะ จนกว่าแม่งจะมีแบบว่าโหมด easy หรือ normal อะไรให้ผมได้เล่นบ้างอะไรแบบนี้ คือเข้าใจแหละทุกท่านที่ดูผมมาก็คงจะบอกได้ผมก็ไม่ได้เก่งขนาดมือโปรอะไร แต่ถ้ามาดับนี้นี่กูตายนะ โอ้ตาย เนี่ยจะเป็นเพลงที่ยากสุดที่ผมเคยเล่นมาผมนะตายแต่แรกแบบไม่มีโอกาสอะไรเลย โอ้ คือแบบถ้าเล่นไม่ได้เลยมันก็ไม่รู้ความสนุกกันเนี่ยมันก็ไม่มัน <laughs> ถ้าเล่นไม่ได้เลยขนาดนี้ โอ้ผมพยายามผ่านตอนแรกๆให้ได้ก่อนแล้วกัน ปั๊ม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  คือต้องค่อยเรียนรู้จังหวะไปเรื่อยอ่ะ ไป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  โอ้ คือพลาดนิดเดียวเกรดมันลดไวเกินอะพลาดตัวเดียวเกรดลดไปนู่นแล้วอะ เนี่ยคือแบบพลาดแค่นิดเดียวเกรดมันไปไกลเลยกับไอ้ที่ได้มาคือไอ้ที่ได้ไม่ขึ้นเท่าไหร่แต่พอพลาดทีมันขึ้นแบบว่า เยอะเกิน เหมือนคนสร้างมอดเขาแบบว่าได้ก็ได้นิดเดียวพลาดคือไปยาวเลยแบบคือต้องห้ามพลาดมากเลยซึ่งมันจะเป็นไปได้เลยสำหรับผมนะคนอื่นจะทำได้ คือก็ได้อยู่ไม่ใช่ว่าพลาดหมดแต่ที่พลาดไป ยังได้100พลาด10แล้วกูตายเลยแบบเนี้ย <laughs> เนี่ยผมพลาดตัวเดียวนะดูดิดูมันลดดิ คือแบบมันลดแบบกึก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 อย่างนี้เลยอะเวลาพลาดแค่ตัวเดียวหรือบางทีกดไม่ตรงจังหวะ กดก่อนกดหลังจังหวะแล้วแม่งลดปุ๊บเลยอ่ะบ้าแล้ว เอาไว้ว่าผมพยายามที่ทำได้แล้วกันแต่ดูแล้วหมดหวังน่าดู เวเลย น่าเสียดายเพลงก็แลดูจะเพราะด้วยแต่ผมเล่นไม่ได้ <laughs> แม่งเลย เนี่ยจะตายแล้วเนี่ยโอเค ด้วยฝีมือผม เพราะว่าผมไปไม่รอด ไม่นึกว่ามันจะขนาดนี้เลือกความยากก็ไม่ได้เพลงก็โคตรยากพลาดนิดเดียวก็ไปไกล คือมันรวมทุกๆอย่างที่ยากมาไว้ในที่นี่ที่เดียวจริงๆ โอ้ โอ้ เราดูดิ แม่งคือถ้ากดคือตอนมันต้องให้ perfect อะเกือบ perfect ห้ามพลาด ได้แค่ 2-3 ครั้งในบรรดาหลายๆร้อยโน้ต ไม่งั้นไงก็ตาย ผมจะพยายามแล้วกันเอาเป็นว่า โอ้ ผมไม่ก็ติดนิสัยชอบมือลั่นด้วย มือซ้ายอ่ะโน้ตที่อยู่ด้านซ้ายซ้ายกับลงส่วนใหญ่มือชอบลั่น พอลั่นกดไม่ตรงจังหวะคือคะแนนแม่งลดอย่างไว <laughs> คือเล่นอันนี้คือต้องห้ามลั่นนะผมเนี่ย ข้อดีอย่างหนึ่งคือมันจะช่วยฝึกนิสัยไม่ให้ผมกดลั่นแบบเบลอๆหลายๆครั้งผมชอบกดลั่นเพลงนี้กดลั่นไม่ได้เลยลั่นแล้วแพ้เลยเค บังคับให้ผมต้องพัฒนาฝีมือขึ้น <laughs> ไม่งั้นเล่นไม่ได้จริง ไอตัวกดค้างบางทีเราก็รีบเอามือออกผมติดนิสัยอีกอย่างหนึ่งด้วยคือเวลากดค้างจะรีบเอานิ้วออกก่อนมันลน โน้ตมันมาเร็วๆแล้วมันค้างนี่ผมจะเอานิ้วออกก่อนเพราะกูลน ค่อยๆใจเย็นค่อยๆเล่นไป เนี่ยเมื่อกี้ก็เอานิ้วออกอ่ะ ตีใส่อ่ะ และนี่ก็กดก่อนจังหวะ ก่อนกดค้างเอานิ้วออกก่อนแล้วก็ มือซ้ายปุ่มซ้ายลงค่อนข้างจะ กดก่อนจังหวะบ่อย นั่นแหละคือจุดบอดผมตอนนี้ ไม่รู้จะแก้ไขได้ไหม โอเค ลดอัตราการกดก่อนจังหวะนิดนึง เมื่อกี้เกือบแล้วเกือบจะได้ผ่านอีกจุดหนึ่งที่ผมยังไม่เคยผ่าน อีกนิดนึงจะไปได้ไกลกว่าที่เคยทำมันต้องเล่นแล้วก็ตายรัวๆผมนะจะค่อยเรียนรู้ ใครจะคิดว่าตัวหน้าตาแบบนี้จะเป็นตัวที่ผมสู้ไม่ได้ขนาดนี้ ตัวหน้าโหดนี่สู้ได้ในตัวนี้หน้าตาธรรมดาธรรมดาแต่ตัวเล่นเพลงไม่ได้เลยแค่ความยากมันโหดเกิน โอ้ยมือกูลั่นแบบว่าลั่นไปหลายตัวมาก ไม่น่าไหวยังไงผมก็คงเล่นไม่จบเพลงผมแค่อยากจะรู้ผมจะไปได้สักกี่นะ <laughs> โอ้ยมือลั่นเอ้ยเมื่อกี้กำลังมาดีอยู่ท้ายมือลั่นเนี่ย คือมันยากไม่ว่าแต่การที่พลาดนิดเดียวแล้วคะแนนร่วงแบบรัวๆแบบนั้นน่ะมันไม่ไหวอ่ะคือไม่มีโอกาสให้ผมได้แบบว่าฟื้นฟูเลยอ่ะ พลาดทีคือแบบมันไปรัวเกิน มันไม่มีแบบว่าโอ้โห คือถ้าไหลยาวก็คือยาวหายไปเลยแล้วสุดท้าย ก็ได้เห็นกันแล้วผมนะกับการที่ผมมาดวล Zardy นี่เป็นตัวที่ผมไม่สามารถชนะได้ ผมยอมรับจากใจจริงว่าสู้แม่งไม่ได้เลยแม้แต่น้อย เราจะไปศึกหน้าศึกที่เรามีโอกาสชนะ โอเคพอ <laughs> ขอบคุณที่ติดตามชมในวันนี้ผมนะคือการเล่นกับ Zardy ผมนะใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมและผลงานผมนะถ้าเกิดใครเล่น part ต่อไปอย่างอีกลืมกดไลค์กันเยอะผมนะผมเล่น mod อะไรก็ที่ก็คอมเมนต์ล่างได้ก็เห็นฝีมือผมแล้วนะว่าผมได้แค่นี้ก็พยายามหา mod ที่ผมเล่นให้จบเพลงได้ก็จะดี <laughs> สวัสดีก่อน goodbye good night พิว